รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หน่วยทหารเข้ามาดูแลชาวบ้านนะครับเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันพี่น้องประชาชนก็ได้รับผลประโยชน์นะครับแล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ประชาชนบางคนมีความยากลำบากแล้วเราสามารถเติมเต็มตรงนี้ได้ค่ะมาช่วยเหลือตรงนี้ได้ค่ะ
ประชาชนค่อนข้างจะเดินทางยากลำบากในเรื่องของการไปหาหมอนะคะตามสถานโรงพยาบาลหรือว่าอนามัยแล้วก็จะเดินเท้าเข้าไปนะคะหาถึงบ้านเลยบางครั้งคือมันช่วยบรรเทาในเรื่องความเดือดร้อนที่เขามีอยู่ด้วยอะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
คนหนึ่งคนเกิดมาครั้งหนึ่ง จะมีคุณค่าลึกซึ้งเพียงใด มีเพียงความดีที่ทุ่มทำด้วยใจ ตลอดชีวิตสร้างมา จากจุดเล็กๆรวมกัน สักวันก็คงยิ่งใหญ่ ควรค่าจะจารึกไว้ในแผ่นดิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันวรัญสุดาการุญยทัศน์และรายการจารึกไว้ในแผ่นดินค่ะรายการที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลที่กระทำความดีในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะคุณผู้ชมคะนับวันสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นลดลงไปอย่างมากค่ะเนื่องจากทางภาครัฐนั้นได้หามาตรการในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในอดีตทำให้ประชาชนอยู่อย่างสงบสุขในพื้นที่ปลายด้ามขวานแห่งนี้ค่ะและสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นคลี่คลายไปอย่างดีค่ะเนื่องจากได้รับความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วนในการแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธีโดยการน้อมนำยุทธศาสตร์พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนาค่ะและวันนี้ทางรายการจารึกไว้ในแผ่นดินจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสอง ที่ได้นำยุทธศาสตร์พระราชทานนี้มาใช้ในการแก้ไขปัญหาและดูแลประชาชนในพื้นที่จังหวัดปัตตานีค่ะ
จากเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในอดีตของจังหวัดชายแดนภาคใต้ในประเทศไทยนั้น เป็นสิ่งที่สร้างความวิตกและส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของประชาชนในพื้นที่อำเภอยะหริ่ง และอำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานีเป็นอย่างมาก แม้ปัจจุบันประชาชนจะกลับมาใช้ชีวิตอย่างเป็นสุขตามปกติที่ควรจะเป็น แต่ขณะเดียวกันความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ก็เป็นเรื่องที่ประชาชนต้องการมากที่สุด หน่วยทหารซึ่งมีหน้าที่ดูแลพื้นที่ จึงต้องมียุทธศาสตร์ในการดูแลความปลอดภัยควบคู่กับภาคประชาชน นี่จึงเป็นที่มาของการจัดตั้งชรบหรือชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านขึ้นมา
ตำบลยามูนี่มีห้าหมู่บ้าน คือเฉพาะหน้าที่ทุกคืนที่เราแบ่งสายคือทุกคืนเราจะมีการประชุมก่อนล่วงหน้าการวางแผน คือเรามีการประชุมกับแต่ละหมู่นี่บางทีก็ผู้ใหญ่บ้าน เรียกประชุมบางทีผมก็เรียกประชุมในในตำบลครับในภาพรวมของตำบลมาร่วมกับพี่ทพสี่สองศูนย์สามของเรามาเฝ้าโรงเรียนสถานที่สำคัญครับการเฝ้าระวังในส่วนของที่ได้พูดคุยกับทางกองร้อยสี่สองศูนย์สามคือเราจะเน้นบุคคลภายนอกมากับมาอยู่ในพื้นที่ของตำบลยามูเราจะมีการ ตรวจสอบว่าบุคคลเหล่านี้ มาอยู่ที่นี่เพราะเหตุอะไรหรือว่ามามาแต่งงานหรือว่ามาหาอาชีพในพื้นที่ของตำบลของเราครับเราจะดูบุคคลเป้าหมายที่แบบไม่ใช่คนในพื้นที่บุคคลที่ว่าเออผู้ต้องสงสัยมากกว่าครับผมว่าดีมากๆเพราะว่าส่วนนี้จะให้ ทางประชาชนในพื้นที่ของเราร่วมกันกับทหารได้บางบางบางพื้นที่ให้ชาวบ้านนี้ได้รับผลประโยชน์มากมายมากับชาวบ้าน เดือดร้อนเรื่อง มากับเรื่องสร้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยซ่อมมัสยิดทหารก็มาช่วยเหลือจุดนี้ได้มากมากมากมายเลยครับ
ในการแจกจ่ายงานเนี่ยก็คือ แต่ละหมู่แต่ละหมู่บ้านนะครับก็จะได้รับคำสั่งที่จะประจำจุดอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นหมู่สองก็ตรงนี้นะครับส่วนหมู่สามหมู่สี่ก็จะประจำจุดที่ได้รับมอบหมายนะครับแตกต่างกันไปนะครับผมก็ในส่วนของแต่ละหมู่บ้านนะครับที่ที่ได้รับมอบหมายไปก็จะมีเรื่องของ ทหารพรานที่เข้ามาช่วยเป็นพี่เลี้ยงหรือว่ามาช่วย เข้าเวรร่วมกันนะครับรวมถึงรวมถึงอสนะครับที่ได้รับมอบหมายจากอำเภอนะครับแล้วก็รวมถึงตำรวจนะครับก็มีการ ร่วมมือนะครับในการตั้งด่านนะครับหรือว่าตั้งจุดสกัดพร้อมๆกันหลายๆจุดนะครับที่ได้รับมอบหมายกันความอุ่นใจนะครับในการใช้รถใช้ถนนหรือว่าเรื่องของ การเฝ้าระวังในในส่วนของกลางคืนนะครับคิดว่าดีนะฮะเพราะว่าอย่างน้อยก็คือถ้าเป็นภาคประชาชนอย่างเดียวเนี่ยเรื่องของความน่าเชื่อถือหรือว่าความน่าเกรงขามเนี่ย อาจจะมีไม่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 สมควรแต่ถ้าเกิดว่าได้รับความร่วมมือจากอสหรือว่าตำรวจทหารพรานที่เข้ามาช่วยด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้ภาคประชาชนเนี่ย มีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นนะครับแล้วก็มีเรื่องของ ความมั่นใจนะครับที่จะ ตั้งด่านหรือว่าจะพร้อมในส่วนของการรับมือของของผู้ก่อการร้ายได้ครับผม
เอาระเบียบครับ
ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบคือประชาชนที่มุ่งมั่นในการปกป้องชุมชนของตนเองให้ปลอดภัยจากการกระทำของผู้ไม่หวังดีโดยเจ้าหน้าที่ชรบหนึ่งชุดจะประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ส่วนปกครองรวมไปถึงประชาชนที่ภาครัฐได้ให้เข้ามามีบทบาทในการดูแลป้องกันพื้นที่ชุมชนของตนเองซึ่งแต่ละภาคส่วนก็มีการแบ่งความรับผิดชอบกันตามความเหมาะสมในแต่ละพื้นที่
ภารกิจที่รับมอบก็คือส่วนใหญ่ก็จะเน้นในเรื่องของการ ดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับเนื่องจากเป็นพื้นที่เขตเมืองนะครับการปฏิบัติงานต่างๆก็อาจจะต้องแตกต่างไปจากพื้นที่อื่นสักเล็กเล็กน้อยนะครับเพราะว่าจะต้องมีการบูรณาการร่วมกันของทั้งสี่ฝ่ายนะครับก็จะมีตำรวจทหารอำเภอแล้วก็ในส่วนของกำลังภาคประชาชนก็จะมีการปฏิบัติอย่างนี้ทุกวันนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงร่วมกันทั้งสี่ฝ่ายนะครับซึ่งแต่ละฝ่ายก็จะมีจุดที่ต้องรับผิดชอบในการรอพอในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับเพื่อป้องกันการก่อเหตุในพื้นที่ครับ
คุณผู้ชมคะนอกจากการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สี่สิบสอง คือการปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลรักษาความสงบสุขและรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่แล้ว แต่อีกสิ่งหนึ่งที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสอง คำนึงถึง นั่นคือสุขภาพอนามัยและชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ค่ะ และนี่คือที่มาของภารกิจหลักหมอเดินเท้าเข้าชุมชน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราจะติดตามชมกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ค่ะ
ควรค่าจะจารึกไว้ในแผ่นดิน ควรค่าจะจารึกไว้ในแผ่นดิน
คุณผู้ชมคะนอกจากความทุ่มเทและความเสียสละในการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสอง ในการดูแลรักษาความสงบสุขให้กับประชาชนในพื้นที่แล้ว อีกหนึ่งภารกิจที่สำคัญของพวกเขานั่นก็คือการจัดกิจกรรมหมอเดินเท้าเข้าชุมชน เพื่อให้บริการในการตรวจสุขภาพดูแลประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไข้สูงอายุ คนไข้ติดเตียงที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ และผู้ป่วยยากไร้ค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามความทุ่มเทและความเสียสละของพวกเขากันค่ะ
กิจกรรมหมอเดินเท้าเข้าชุมชนที่ออกให้บริการแก่พี่น้องประชาชนนั้นจะออกให้บริการตามตำบลและหมู่บ้านต่างๆในพื้นที่รับผิดชอบซึ่งพื้นที่ของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสอง ก็จะเป็นในพื้นที่อำเภอยะหริ่งและอำเภอปานาเระซึ่งอยู่ในการดูแลรับผิดชอบอยู่แล้วการลงพื้นที่จะเป็นไปในลักษณะการเคาะประตูบ้านสอบถามอาการเจ็บป่วยหรือบางครั้งจะไปตั้งจุดบริการในจุดใดจุดหนึ่งของหมู่บ้านเพื่อให้หมอตรวจรักษา ซึ่งในแต่ละครั้งจะมีทั้งเด็ก ผู้ใหญ่ และผู้สูงอายุหรือผู้ทุพพลภาพมาเข้ารับการรักษา เนื่องจากผู้ป่วยเหล่านี้บางคนมีฐานะยากจน ไม่สามารถที่จะไปพบหมอตามโรงพยาบาล อนามัย รวมถึงผู้ป่วยบางคนที่การเคลื่อนย้ายเดินทางเป็นอุปสรรคสำคัญในการไปพบแพทย์
การเดินเท้าเข้าไปในสถานที่ที่ ประชาชนค่อนข้างจะเดินทางยากลำบากในเรื่องของการไปหาหมอนะคะตามสถานโรงพยาบาลหรือว่าอนามัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะเดินเท้าเข้าไปนะคะหาถึงบ้านเลย อย่างวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกองร้อยทหารพรานที่ สี่สองศูนย์สาม นะคะก็เราจะมาดูแลในเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วยนะคะประชาชนผู้ยากไร้ในพื้นที่ค่ะก็มีมีตั้งแต่ ผู้สูงอายุนะคะก็จะเจ็บป่วยในเรื่องของ ปวดเมื่อยนะส่วนใหญ่นะคะปวดเมื่อยตัวตามตัวแล้วก็มีโรคประจำตัวมีโรคประจำตัวพวกโรคความดันเบาหวานนะคะโรคหัวใจในเรื่องของการตอบรับของประชาชนนะคะพอเห็น มีหมอเดินเท้าเข้ามาดูแลนะคะก็ประชาชนเขาก็จะรู้สึกให้การต้อนรับเราอย่างดีเหมือนกับยิ้มแย้มนะคะแล้วก็รู้สึก ที่แบบว่าเหมือนอยากขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่เหมือนกับว่ามาดูแลสุขภาพเขาถึงที่นะคะบางครั้งคือมันช่วยบรรเทาในเรื่องความเดือดร้อนที่เขามีอยู่ด้วยอะค่ะ
ก็มีกิจกรรมเดินเท้าเนี่ยเข้ามาเยี่ยมในหมู่บ้านของเรานะก็มีกิจกรรมเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับก็คืออ่าทราบว่าพอหลังจากออกจากหมู่บ้านเราไปก็ไปเยี่ยมหมู่บ้านต่างๆด้วยนะครับติดตามการมาถามไถ่ชาวบ้านนะฮะที่เป็นกลุ่มเป้าหมายก็ตอนมีโครงการนี้ก็ทางชกนะครับก็สอบถามข้อมูลมาว่าในหมู่บ้านเนี่ยมีผู้ป่วยกี่รายนะครับทางเราก็ให้ข้อมูลไปแล้วก็หลังจากนั้นทางชกก็ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาก็คือเป็นหน่วยแพทย์ตรงนี้เข้ามาพอใจมากๆครับสำหรับกิจกรรมตรงนี้ที่ทางของหน่วยทหารพรานนะในพื้นที่นะครับเข้ามา เขาเรียกว่าสร้างกิจกรรมต่างๆนะฮะให้เกิดความใกล้ชิดนะครับให้เกิดการ ดูแลชาวบ้านนะครับให้ชาวบ้านรู้สึกว่าทหารนะครับหรือ หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องก็แล้วแต่นะครับเขาเรียกว่าเกิดความไว้วางใจกันนะครับมีการความคุ้นเคยกันนะครับที่หน่วยทหารเข้ามาดูแลชาวบ้านนะครับเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันกิจกรรมต่างๆเหล่านี้เนี่ยขอให้มีอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับเพราะว่า พี่น้องประชาชนก็ได้รับผลประโยชน์นะครับแล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ
ค่ะ
ขอบคุณมาก เออบัวได้
ค่ะ
คุณเก๋แบบนี้ได้
<laughs> ยังไม่แก่ค่ะ
เรื่องปัญหาแผลกดทับอะไรนี่คือมันมันไม่ค่อยนั่นอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเขาเคลื่อนไหวตัวเองได้ เขาก็แนะนำ อะไรล่ะเกี่ยวกับเรื่อง วิธีการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีค่ะสะดวกขึ้น หรือว่าพอเรามีอะไรเราก็ได้เขามาช่วยขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
จุดหมายอันสูงสุดที่เราต้องการก็คือสามารถให้กำลังภาคประชาชนนะครับเข้ามาดูแลตนเองดูแลหมู่บ้านดูแลชุมชนให้ได้นะครับเนื่องจากนะครับในพื้นที่นะครับ ยังมีประชาชนที่ ด้อยโอกาสอีกมากนะครับไม่ว่าจะเป็นโอกาสทางด้านทางเศรษฐกิจทางด้านการศึกษานะครับในหลายๆพื้นที่ที่ว่าโอกาส ต่างๆเนี่ยยังเข้าไปไม่ถึงนะครับเนื่องจากการพัฒนาเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนได้เกิดความรู้นะครับในหน่วยของเราจึงนะครับจัดชุดหมอเดินเท้าควบคู่ไปกับชุดที่ปฏิบัติการด้านการทางด้านยุทธการกับชุมชนนะครับในเขตทั้งเขตเมืองและเขต ชนบท
โครงการหมอเดินเท้าเป็นโครงการที่ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนโดยเฉพาะฝ่ายปกครองที่ให้ข้อมูลและประสานงานการเข้าถึงพื้นที่ที่ห่างไกลซึ่งประโยชน์ของโครงการนี้นอกจากประชาชนจะเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขของรัฐอย่างทั่วถึงแล้วยังมีข้อดีอีกข้อหนึ่งคือทำให้ประชาชนได้เข้าใจถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐและเจ้าหน้าที่รัฐได้รับรู้ข้อมูลความต้องการที่แท้จริงของประชาชนอีกด้วยและการออกให้บริการประชาชนในลักษณะของกิจกรรมหมอเดินเท้าเข้าชุมชนนี้ยังได้รับความชื่นชมและความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างดีด้วยบุคลิกที่อ่อนน้อมของหมอทหารและอัธยาศัยที่ดีของชาวบ้านก็ทำให้หมอทหารเป็นที่รักและไว้วางใจของชาวบ้านเป็นอย่างดี
ก็เป็นโครงการที่ดีมากนะครับมีการเข้ามาเยี่ยมดูแลสุขภาพผู้ป่วยนะครับ หรือผู้สูงอายุที่เริ่มมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ ในเรื่องของ การเคลื่อนไหว ในเรื่องของสายตาในเรื่องทุกๆเรื่องก็มาดูแลอย่างใกล้ชิดได้รับการตอบรับที่ดีนะครับสร้าง ความเชื่อถือสร้างความเชื่อมั่นศรัทธาจากพ่อแม่ประชาชน ในการที่ทุกภาคส่วนได้ทุ่มเทได้เสียสละ มาอย่างต่อต่อเนื่องยาวนานนะครับ
เหมือนวันนี้นะคะก็มาภารกิจแพทย์เดินเท้าค่ะก็มาพบปะพัฒนาสัมพันธ์กับชาวบ้านแล้วก็ตรวจสุขภาพค่ะคือเราเป็นคนในท้องถิ่นนะคะก็คือสามารถใช้ภาษายาวีได้อยู่แล้วแล้วก็ ในการเข้าพบปะกับชาวบ้านก็จะง่ายขึ้นค่ะ เพราะว่าคือพูดภาษาเดียวกันค่ะ ก็จะเข้าใจว่าเขาเขาต้องการอะไรบ้างค่ะ ก็เขาก็อยากให้เรามาบ่อยๆให้ให้ให้มาดูแลค่ะ มีความภูมิใจมากค่ะ เพราะว่าคือเหมือนประชาชนบางคนมีความยากลำบากแล้วเราสามารถ เติมเต็มตรงนี้ได้ค่ะ มาช่วยเหลือตรงนี้ได้ค่ะ ก็อยากอยากให้ทุกคนมีความรักความสามัคคีกัน แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ
คุณผู้ชมคะข้อดีของภารกิจหมอเดินเท้าเข้าชุมชน นอกจากจะได้ช่วยเหลือประชาชน ซึ่งเป็นจุดมุ่งหมายหลักแล้ว ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่น่าประทับใจ คือการได้เห็นถึงความร่วมมือของทุกภาคส่วน ทั้งจากชาวบ้านและภาครัฐ ที่ลงมาช่วยเหลือและเป็นกำลังใจให้ค่ะ แสดงให้เห็นถึงความห่วงใยที่เราคนไทยมีให้กันค่ะ และในช่วงหน้าเราจะกลับมารับฟังความประทับใจของประชาชนในพื้นที่กันต่อค่ะ
ควรค่าจะจารึกไว้ในแผ่นดิน ควรค่าจะจารึกไว้ในแผ่นดิน
คุณผู้ชมคะสิ่งที่ทหารพรานจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสอง ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ ก็สะท้อนกลับมาด้วยรอยยิ้มคำขอบคุณ และมิตรภาพอันดีงามค่ะ นับว่าเป็นสันติสุขที่เกิดขึ้นจากความตั้งใจจริงของเหล่าทหารกล้าทั้งหลายค่ะ และช่วงนี้เราจะไปรับชมกิจกรรมอื่นๆ ที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสอง ได้จัดทำให้ประชาชน พร้อมไปรับฟังความประทับใจที่ประชาชนมีต่อเจ้าหน้าที่กันค่ะ
ในส่วนของทหารพรานก็ส่วนใหญ่ก็เป็นกำลังพลในพื้นที่อยู่แล้ว ซึ่งการดำเนินการกิจกรรมต่างๆ ก็ให้สอดคล้องกับ ในพื้นที่หมู่บ้านและตำบลนั้นๆ ซึ่งในด้านของ การพัฒนาส่วนใหญ่วันเสาร์อาทิตย์ซึ่งเป็นวันหยุดนะครับ ทางหน่วยที่จะไป พบปะน้องๆที่เรียนโรงเรียนตริกา ส่วนใหญ่โรงเรียนตริกาก็จะอยู่กับมัสยิด ในพื้นที่นะครับ เด็กๆที่อยู่ตริกาก็คือผ้าขาว เราก็ต้อง ให้ความสำคัญวิธีการหนึ่งที่ทำให้ประชาชนเห็นว่าเรามีความจริงใจ กับ กับพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่
โรงเรียนตาดิกาหรือศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิด เป็นโรงเรียนสอนศาสนาอิสลามเบื้องต้นแก่เด็กที่มีอายุระหว่าง ห้าถึงสิบสอง ขวบในวันเสาร์และวันอาทิตย์ ซึ่งโรงเรียนตาดิกานี้เกิดขึ้นโดยภูมิปัญญาชาวบ้านโดยมีมัสยิดเป็นศูนย์กลางในการจัดการเรียนการสอน เด็กนักเรียนที่เรียนตาดิกาจะได้รับความรู้ทางการศึกษาและทางศาสนาที่ถูกต้อง โดยโต๊ะครูหรืออุสตาดซึ่งจะเป็นผู้อบรมความรู้ให้แก่ลูกหลานของคนในพื้นที่ เมื่อเติบใหญ่เด็กเหล่านี้จะเป็นคนดีและเป็นพลังที่ดีของชาติต่อไป โดยมากแล้วโรงเรียนตาดีกาจะมีอยู่แทบในทุกชุมชนของพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ โดยเฉพาะชุมชนที่นับถือศาสนาอิสลาม และส่วนใหญ่มักจะเป็นโรงเรียนที่อยู่ในสภาพที่เก่าและชำรุดทรุดโทรม เมื่อทหารเข้าไปในพื้นที่จึงได้ช่วยเหลือในเรื่องของการปรับปรุง ซ่อมแซมทาสีเมื่อมีโอกาส และทุกเสาร์อาทิตย์ก็จะมีกิจกรรมการเรียนการสอน ทหารก็จะเข้าไปจัดกิจกรรมช่วยสอน พร้อมทั้งจัดกิจกรรมแจกขนม แจกอุปกรณ์การกีฬาเพื่อสร้างความสุขและรอยยิ้มให้แก่เด็กๆในพื้นที่
ในส่วนของกองร้อยก็ได้ทำการเข้า ปฏิบัติงานในโรงเรียนตาริกาโรงเรียนปะเนาะโรงเรียนสอนศาสนาอยู่ประจำทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ เพราะว่าในการทำงานของตรงนี้ทำให้เรา สามารถ เข้าถึงเด็กให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดนะครับเป็นหลักแล้วก็มีสิ่งของเล็กน้อยนะให้ให้เด็กๆนะครับเพื่อผ่อนคลายนะให้สนิทสนมกันมากขึ้นนะครับในการตอบรับ ตอนนี้ผมเข้าพื้นที่เด็กๆสามารถ ตอบคือ ลดการหวาดระแวงจากสมัยก่อนนะครับ จนทุกวันนี้อยู่เป็นแบบพี่แบบน้องนะครับกับเด็กๆเราเจอหน้า ก็ได้ทักทายกันนะครับแม้กระทั่งผู้นำอะไรต่างๆการทำงานเราก็ร่วมร่วมกันทั้งสามฝ่ายนะครับ
ภายใต้การปฏิบัติงานเพื่อช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ของหน่วยงานต่างๆ รวมถึงหน่วยงานทหารนั้น ผลสัมฤทธิ์ทั้งหมดล้วนเป็นไปในทางที่ดีขึ้น ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุข มิตรภาพอันดีงามระหว่างหน่วยทหารและประชาชนเริ่มผลิบานขึ้น ซึ่งส่งผลสะท้อนมาในรูปแบบของคำขอบคุณจากประชาชนในพื้นที่
ผมก็ขอถือโอกาสนี้ขอขอบคุณ น้องๆทหารทุกท่านที่มาปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ตำบลปิยามุมัง และก็ต่างพื้นที่ ทุกๆเวลาก็ก็เสี่ยงกับความปลอดภัยแต่เขาก็ ทำด้วยใจรักและก็ทำเพื่อชาติ ผมขอยกย่องตรงนี้ครับและก็ผมขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งในการปฏิบัติหน้าที่ของ ของพวกน้องๆทหารทุกคนครับผม
นะคะก็อันนี้เป็นยานวดทาแก้ปวดเมื่อย
อ๋อมันมีหลายอย่าง
แล้วก็ยาคลาย
ไอ้พวกนิ้วแล้วก็มัน นอนความดันอ๋อมันได้ไปสักสี่ห้าเดือนแล้วอ๋อเช็ดอะไรเนี่ยความดันก็ให้นั่นแหละให้รักษาโรคให้หายพอ <laughs>
สำหรับในพื้นที่ที่กองร้อยรับผิดชอบนะครับก็ชาวบ้านให้การตอบรับดีมากครับแล้วก็ เราเราได้อธิบายให้เขาเห็นความสำคัญนะครับของการออกมาออกมามีส่วนร่วมซึ่งตัวเขาเองก็เมื่อออกมาปฏิบัติงานแล้วนะครับก็รู้สึกว่าเหตุการณ์ต่างๆในพื้นที่ก็ลดลงนะครับไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์จากความไม่สงบหรือเหตุการณ์ลักทรัพย์หรือเหตุการณ์เล็กน้อยในพื้นที่ก็ลดลงเป็นอย่างมากครับก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับในความเป็นทหารพรานนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ลงมาปฏิบัติงานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับได้ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนในสามจังหวัดทำงานที่นี่ต่อไปนะครับเพื่อร่วมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับช่วยกันสร้างสันติสุขให้ให้เกิดขึ้นในพื้นที่ในเร็ววัน
ปกติทุกพื้นที่เนี่ยประชาชนจริงๆแล้วไม่มีปัญหานะครับประชาชนให้การ ต้อนรับนะครับแล้วก็ให้การร่วมมือให้ความร่วมมือกับกับหน่วยทหารเป็นอย่างเป็นอย่างดีนะครับจุดมุ่งหมายสูงสุดก็คือสันติสุขในพื้นที่จะต้องเกิดขึ้นให้ได้
ในส่วนของผลตอบรับก็จะออกมาในเรื่องของ พฤติกรรม ทัศนคติท่าทีของพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ชาวบ้าน มีความห่วงใยกับเจ้าที่ที่เข้าไปนะครับ คือในเรื่องของความห่วงใยมีทั้งความห่วงใยในเรื่องของสุขภาพและความปลอดภัยของในเรื่องของเจ้าที่คือนี่คือเป็นเป็นทัศนคติที่ที่ชาวบ้านตอบรับกับ กับเจ้าที่ที่รับผิดชอบในพื้นที่ที่หน่วยรับผิดชอบดำเนินการอยู่ครับ
คุณผู้ชมคะในการลงปฏิบัติงานในพื้นที่ของเหล่าทหารพรานนั้น พวกเขาไม่รู้เลยค่ะว่าในแต่ละวันพวกเขาต้องเผชิญอะไรบ้าง แต่สิ่งที่เขาคิดคือเป็นหน้าที่ที่เขาต้องทำและทำด้วยหัวใจ เพื่อประโยชน์สูงสุดให้กับประชาชนในพื้นที่ค่ะ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและเสียสละที่พวกเขามี ถือได้ว่าทุกลมหายใจเข้าออกของทหารคือแผ่นดินและประชาชนอย่างแท้จริงค่ะและรายการจารึกไว้ในแผ่นดินขอจารึกความเสียสละอันกล้าหาญของเหล่าทหารพรานจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสอง เอาไว้ในความทรงจำตลอดไปค่ะ หมดเวลาของรายการจารึกไว้ในแผ่นดินแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ความดีที่ทุ่มทำด้วยใจ ตลอดชีวิตสร้างมา จากจุดเล็กๆรวมกัน สักวันก็คงยิ่งใหญ่ ควรค่าจะจารึกไว้ ในแผ่นดิน